พี่ออฟเออ บึ้ม แอมยกมิกทำไมเออ โอ้โห
2-2
เมียไม่อยู่นี่ยากเลยนะบอกเลย
ไปนะ
เออ ไอ้เหี้ยมันเอาอะไรวะน่ะ
เปลี่ยนเซิร์ฟ
ถามด้วยเดี๋ยวอยู่แล้วล่ะเตะซะนี่
พี่ออฟเออ
พี่ออฟแม่ลูกนี้เตะอ่ะพี่ออฟ2-2
ร้อยเกี่ยวเลยคุณ
บึ้ม โอ้แต่
2-2
แชมป์โขทัยเซิร์ฟฮะ เนี่ย พี่ออฟบางพีเตะเกือบถึก มิกเปิด แตกฮะ คนเตะก็เตะ อ้าว
ไม่โดนเตี้ยไปเลยวะ
เออเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
นั่งนี่ยุงกัดนี่เหรอมานั่งสว่างสว่างเนี่ย เรียบร้อย
แชมป์ยกมิกทำไมเออเฮีย นักมวยนี่หว่าไอ้ห่าต่อยอย่างเดียว
เซิร์ฟ
เฮ้ย
เปลี่ยนเซิร์ฟ 3-2เสิร์ฟ
เออ
อ๋อเฮ้ย ใช่ไหม อ๋อผมก็ดูออก 2
เอาละเอียดมากไหม
ผมเห็นอยู่ผมอยู่สูงอ่ะ
ฮะ
ผมไม่โกงหรอกถ้าผมไม่เตะเองอ่ะ
มิกเออ มันเตะออกอีกแล้ววะลุงนะ
เดี๋ยวโดนปากเนี่ย5-2เสิร์ฟ ผมมันเอกสารอยู่แล้วถ้าผมไม่เตะเองผมไม่โกงหรอก
เออ เออ
จะรอดอีกไหมดูที่น่ะ
2 เอ้ย 5-2เสิร์ฟ
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ คุณเนี่ย
ครับพี่วันมาดีพี่
โอ้โห โอ้โห ดังเลยลูกเนี้ย บิ๊กเต้เออ บิ๊กเต้ เออ
เดี๋ยวต้องถืออยู่เชียว